สบายดี สวัสดีเด้อจ้าเพื่อนๆพี่น้อง วันนี้ซาซากับสิพาออกมาเลาะมาชมบรรยากาศข้างนอกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆเนาะจ้า มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อค่ะ บรรยากาศสวยๆที่ไอคอนสยามคือเก่าละจ้าพี่น้องบ่ได้ไปทางใดเนาะวนไปเวียนมาอยู่นี่ละจ้า ให้พี่น้องเบิ่งชมนำกันเนาะค่ะ ข้างนอกเพิ่นก็สิ มื้อนี้บรรยากาศฝนตกเนาะค่ะพี่น้องสีหนาวๆเย็นๆเนาะเขา ออกไปข้างนอก มื้อนี้ฝนตกเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ผู้คนบ่หลายปานใดเนาะค่ะ ว้าว ออกมาข้างนอกแล้วจ้า บรรยากาศฝนตก
ขอบคุณคุณครูมากครับ
ตกก็บ่แห้งเนาะค่ะพี่น้อง
ปรบมือกับ Y2K ด้วยครับ
ว้าว สาวสวยงามๆเลยทุกคน
ทีมนี้เอาใจด้านล่างไปเลยนะครับ จึ้งและทำถึงมากนะครับ ว้าว8ทีมแรกนะครับ ในช่วงแรกผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมี 4 ช่วงของการแข่งขันนะครับ K-pop Cover Dance นะครับ ซึ่งแต่ละช่วงเนี่ยอย่างที่บอกเลยความมันของแต่ละทีมนะฮะแตกต่างกันนะฮะความน่ารักความเท่ความสดใส แล้ววันนี้ครับเป็นรอบออดิชั่นนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมีรอบพิเศษด้วย
มีกิจการอิหยังสองหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้อง
ซึ่งน้องๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปไหนนะเมื่อกี้พี่เกริ่นไปนิดนึงว่าเราจะมีนะครับรางวัล The Best ซึ่งเป็น The Best Random Dance นะครับ ให้กับคนที่เป็นสายแบบสายเต้นจริงๆนะฮะ ตอนนี้ครับ เราจะอีกสักครู่หนึ่งเราจะเริ่มนะครับการแข่งขันและสำหรับ Random Dance Competition นะครับ
มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อจ้า
ซึ่งจะใช้เวลาเนี่ยไม่เกิน 30 นาทีนะครับ มีใครอยากจะร่วมนะครับ สนุกกับ รางวัลนี้ไหมครับ ที่จะหา The Best Random Dance ซึ่งตอนแรกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าจะมีแค่รางวัลเดียวที่เป็น The Best นะ ตอนนี้เพิ่มรางวัลเป็น 7 รางวัลแล้วจ้า <laughs> มีใครอยากร่วมสนุกนะครับ มาได้เลยนะครับ เตรียมตัวนะ แต่ก่อนอื่นครับ นี่มีหนึ่งท่านที่จะขึ้นมาคู่กับผมนะครับ จะมาช่วยเล็งช่วยมองนะครับว่าใครจะได้รางวัลอะไรบ้างในวันนี้นะครับ
มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อจ้ามื้อนี้ก็วันเสาร์เนาะค่ะพี่น้องวันเสาร์คนก็
เดี๋ยวขอเชิญเลยแล้วกันนะฮะสำหรับครูอิงครับต้อนรับครูอิงครับ
สวัสดีค่ะ
ครูอิงครับสักหนึ่ง step ครับ
อ่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละต้องให้น้องๆเป็นคนมาเต้น
เอาไม่ใช่นะครับคุณครูแล้วเราก็เต้นท่าเดียวกันเลย
อ่า โอเคได้
<laughs> คุณครูใจเย็นเดี๋ยวท่านี้ไปเต้นข้างเวทีครับ
อ๋อได้ค่ะโอเค
คุณครูครับเดี๋ยวเชิญตรงนี้นิดหนึ่งครับ วันนี้กับ
ค่ะ
The Best Random Dance เมื่อวานก็มี The Best Random
อ่า
Dance ไปแล้วสนุกไหมฮะ
ค่ะ
Random Dance เมื่อวาน
อ่าได้ยินมาจากครูคนเมื่อวานเขาบอกว่าสนุกมากเด็กๆที่นี่นี่สุดยอด
วันนี้ก็อยากได้ feel แบบสนุกสนุกเหมือนกันนะครับสำหรับรางวัลที่บอกว่าจาก 1 เป็น 7 รางวัลนะครับ รางวัลที่ 1 ของเราเนี่ย The Best Random Dance เนี่ยจะได้เงินรางวัล 1,000 บาทนะครับ จากไอคอนสยาม แล้วก็จะมี Gift Voucher คลาสเรียนเต้นนะครับ จาก The Inner Studio และก็จะมีของขวัญพิเศษด้วยนะครับ จาก B House Studio รวมไปถึงนะครับรางวัลที่ 2 และที่ 3 นะครับ เป็นรางวัลพิเศษจากไอคอนสยาม และก็ทาง B House Studio แล้วก็จะมีนะครับเป็น gift voucher อีก 4 รางวัลเป็นชมเชยให้อีกนะครับจาก The Inner Studio ด้วยทั้งหมด 7 รางวัลด้วยกัน
ใช่
คุณครูช่วยเล็งด้วยนะ
ใช่ ได้เลยค่ะ
นี่อ่ะคุณครูพร้อมแล้วพวกเราครับ สายเต้นพร้อมไหม
มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
พร้อมแล้วนะ 30 นาทีตรงนี้ครับ
เขาสิเต้น
นี่ฮะหน้าที่ของเราก็คือเต็มที่กับพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ
เขาสิเต้นให้เบิ่งค่ะพี่น้อง
โอเคไหมทุกคนพร้อมแล้ว คุณครูพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
One two three let's go มา
มามา
นี่คือการแข่งขัน Random Dance ครับในวันนี้
ท้องฟ้าแจ่มสวยงามเลยค่ะ
อย่าแผ่วอย่าแผ่วค่ะอย่าแผ่ว
มากันเยอะเลย เรามีทั้งหมด7รางวัลด้วยกันครับ สามารถเข้าทางด้านฝั่งด้านนี้ได้นะฮะ ไม่ว่าคุณอยู่มุมไหน คุณเข้ามาด้านข้างด้านมุมได้เลยนะครับ
เลิศมาก เอาละเอาละเจ้าของเพลงมาแล้วค่ะมามา
มา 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 มา
โอ้โห มาเป็นทีม
โอ้ยนี่เสียงเข้ามาเป็นทีมเลยนะฮะ
อย่าลืมเก็บลิ้นนะลูกนะ ตรงกลางเลยลูกตรงกลางเลยมา แล้วเลิศๆคนเดียว
อ่ะขยับมาตรงกลางเลยมา
มาโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อยเร็ว
หลายๆคนยังไม่ค่อยกล้าไงออกมาแบบอยู่ข้างๆก่อน
อ่า มามา This time I want
멋진 노래도 들어보면 만난 이런처럼 예쁜 춤도 춰줄 거야. 만약에 잘한다면 나도
มาเลยมาเลยมั่นใจมั่นใจ
Taste it, coco, coco. Want me your wife, but she is. I clean your room, so twinkle, twinkle. Want me your wife, but she is. Wife, I make you feel so high. I make you feel like lie, but I don't wanna wife, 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 wife. I make you feel so high. I make you feel like lie, but I don't wanna wife, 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 wife.
อ่ะ กองเชียร์ กองเชียร์ โอ้ ตัวแม่นั้นเลยนะวันนี้
มาแล้ว มาแล้ว
มา
มาเลยค่ะ
ต่อเนื่องเลยครับ
มาเลย ไม่ต้องกลัว
นี่การแข่งขัน Random Dance Competition ในวันนี้
บรรยากาศค่ะ บรรยากาศยามแลงๆ เนาะค่ะ วันนี้ก็ออกมาเลาะบรรยากาศคือเก่าค่ะพี่น้อง
เด็กๆ มาเต้นตรงกลางได้นะลูก
อ่ะ ทุกคน คน Random Dance ขยับมาตรงกลางเลยครับ ขยับมาตรงกลางเลยนะฮะ ตรงนี้เลย
ว่าสิออกมาถ่ายน้ำพุเนาะจ้ะทุกคน มื้อนี้เขาบ่เปิดน้ำพุ
สนุกไว้ก่อน เต้นไม่ถูกไม่เป็นไร
ขอฟีลสนุกไว้ก่อน ขอตรงกลางเลยนะ
มื้อนี้บ่เปิดน้ำพุเนาะค่ะพี่น้อง
มา มา มา
ย้ายมาสนุกคนเดียว มา
ใครจะ Random Dance ตรงกลางเลยครับ ตรงกลางเลย
ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ละจ้า บรรยากาศสวยๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าล่ะค่ะ ขอบคุณที่เข้ารับชมเด้อจ้า